สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ มาทำการอัปเดตข่าววันนี้กันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง YouTube เอช อาร์ Channel เช็คมาตรการเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ชดเชยรายได้ เงินเพิ่มพิเศษ ปิดกิจการจากโควิด สองพันสิบเก้า พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ช่องที่ให้ข่าวสาร ความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์ เป็นกระแสสังคมที่ประชาชนทั่วไปติดตาม และให้ความสนใจ และที่สำคัญทันต่อสถานการณ์ปัจจุบันอย่างต่อเนื่อง ตรวจสอบมาตรการเยียวยาประกันสังคม ช่วยผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม กิจการ สี่ ประเภท ต้องปิดจากโควิด สองพันสิบเก้า รับเงินเยียวยาเพิ่มจำนวน สองพัน บาท พร้อมเงินเยียวยานายจ้าง สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม มารับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับ ก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำข่าวสาร จัดทำคลิปในครั้งต่อๆไป ที่เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมกับท่านผู้ฟัง อย่างไรนะครับ ช่วยกดติดตามตัวหนังสือสีแดงมุมขวาล่างที่มีคำว่าติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อได้เลยเช่นกันนะครับ มาติดตามรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน เผยถึงมาตรการเยียวยาโควิด สองพันสิบเก้า ให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นายจ้าง หรือผู้ประกอบการ ที่ได้รับผลกระทบจากคำสั่งปิดสถานที่ กิจการที่มีความเสี่ยง การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สองพันสิบเก้า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา โดยคณะรัฐมนตรี หรือครม.มีมติเห็นชอบ ให้มีการเยียวยานายจ้างและผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ในกิจการที่รับผลกระทบจากมาตรการรัฐในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ซึ่งประกอบไปด้วยจังหวัดกรุงเทพมหานคร จังหวัดนครปฐม จังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดนนทบุรี และจังหวัดปทุมธานี ซึ่งสำหรับมาตรการเยียวยาโควิด สองพันสิบเก้า ให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มีเงื่อนไขดังนี้ ต้องอยู่ในพื้นที่ หก จังหวัด ได้แก่กรุงเทพมหานคร นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร นนทบุรี ปทุมธานี ต้องเป็นนายจ้างและผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ในหมวดกิจการ สี่ กิจการด้วยกัน ซึ่งได้แก่กิจการก่อสร้าง ที่พักแรม และบริการด้านอาหาร ศิลปะความบันเทิงและนันทนาการ และกิจกรรมการบริการด้านอื่นๆ ซึ่งสำหรับจำนวนเงินเยียวยาที่ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และนายจ้าง จะได้รับมีดังต่อไปนี้ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ต้องหยุดงานตามคำสั่งของรัฐตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานประกันสังคมได้จ่ายประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานด้วยเหตุสุดวิสัย แก่ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่ได้รับผลกระทบร้อยละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้สูงสุดไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาท เป็นระยะเวลาจำนวน เก้าสิบ วัน โดยให้นายจ้างผู้ประกอบการได้ทำการรับรองว่าผู้ประกันตนกี่คนหยุดตั้งแต่เมื่อไหร่ซึ่งผู้ประกันตนกลุ่มนี้ ได้มีการส่งเงินสมทบตามกฎกระทรวง จึงเป็นสิทธิประโยชน์ที่ผู้ประกันตนเหล่านี้พึงจะได้รับสามารถลงทะเบียน ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ส่วนสำหรับนายจ้างผู้ประกอบการ จะได้รับเงินเยียวยาเท่ากับจำนวนผู้ประกันตนที่ขึ้นทะเบียนในสถานประกอบกิจการ แต่ให้ได้รับไม่เกิน สองร้อย คน โดยจ่ายให้อัตรา สามพัน บาท ต่อผู้ประกันตน หนึ่ง คน ยกตัวอย่างเช่น สามพัน บาทคูณจำนวนผู้ประกันตน เท่าที่มีจริง และไม่เกิน สองร้อย คนเป็นต้น โดยนายจ้างจะต้องทำการขึ้นทะเบียน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ถึง สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ประกันตนต้องมีสัญชาติไทย จะได้รับเงินเยียวยาเพิ่มเติม เป็นเงินพิเศษในอัตรา สองพัน บาทต่อคน และได้รับเพียงครั้งเดียวจากโครงการนี้ วิธีการรับเงินเยียวยา นายจ้างนิติบุคคล จ่ายโดยการโอนเข้าบัญชีธนาคาร นายจ้างบุคคลธรรมดา จ่ายโดยการโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกบัญชีกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้น ผู้ประกันตนจ่ายโดยการโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกบัญชีกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้น ซึ่งทั้งนี้ในส่วนของลูกจ้างที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนผู้ประกันตน นายจ้างก็สามารถขึ้นทะเบียนได้จนถึงวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่านั้น สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ในเบื้องต้น ทางสำนักงานประกันสังคม ได้มีการปรับลดอัตราเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อน จากสถานการณ์โควิด สองพันสิบเก้า ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับ วันนี้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้มีการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจ หรือสบส.
หารือมาตรการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการปิดกิจการเพิ่มเติม ซึ่งจะรายงานสรุปหลังจากที่ทราบผลกันนะครับ และหากมีข่าวที่อัปเดต ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel จะมาทำการอัปเดตให้ทันทีเลยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หากมีข่าวที่เกี่ยวข้องอัปเดต ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวหนังสือสีแดง ที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่าง ท่านสามารถรับชมข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ของท่านทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ได้ก่อนใคร อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวอักษร หรือตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่างที่เขียนคำว่าติดตามด้วยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของท่านได้เลยเช่นกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม